ครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ครับเฮาพามาเบิ่งบรรยากาศ หน้างานครับพี่น้อง กะมาชมว่า เวทีคณะนี้ฮอดไสแล้วครับพี่น้อง มาชมกันเลยครับพี่น้อง มาพากันมาชมเบิ่ง บรรยากาศครับ ใส่ ไปใส่
เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ตกทอดจากพ่อนนท์
ธรรมดาละ ลูกหลาน
บ่ไว้ใจบ่ได้ <laughs> เห็นบ่ บอก <laughs> บอกแล้วครับ พาชมครับชมบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับเป็นสาเหตุครับพี่น้องที่เฮาบ่กล้าเอารถเข้ามาครับ เนี่ยพอมาฉีดน้ำแล้วก็เป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง ถ้าจอชัดได้ขึ้นครับ จอก็เหลือแต่ ทัดหน้าเด้พี่น้อง ส่วนเวที ตรงกลางตรงขอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ เหลือแต่ คานหน้าแล้วก็ ไฟครับทีมไฟแล้วก็มอนิเตอร์เราครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศ สดๆณขณะนี้นะครับพี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้ว
เฮ้ย ใช่เหรอเนี่ย
เอ้ยตัวเขาพร้อมอยู่แล้ว
มันใช่เหรอเนี่ย บอมอนิเตอร์ <laughs> สวัสดีครับ เป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
โอเคครับ
<laughs> หายหน้าหายตาไปนาน
หายหน้าไปแค่
คิดฮอดคือกันครับพี่น้อง
มาแล้วมาเฮ็ดหน้าที่คือเก่า ตามเคย กำลังลุ้นเด้นี่ใกล้สิฮอดเวลาแล้ว ลุ้นว่าสิรวยบ่
เฮ้ยเห็นไหมนี่ข้างหลังโทรศัพท์นี่นี่แหละรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ตอนนี้ <laughs> พิดกันอยู่บ่
ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
<laughs>
เอ่
เออพี่น้องเบิ่งขนาดรถเครื่องปั่นไฟเฮาเข้ามาก็ยังขนาดนี้ครับพี่น้อง แล้วเราจะกล้าเข้ามาหรือ อืมครับเป็นทีมผู้อยู่เบื้องหลังครับพี่น้อง
โต๊ะแดงที่ใช้งานได้ครับ นี่เด็กเรายืนอยู่นี่ดีกว่าก็มา
หัวยางว่าแล้วคิดว่ามันอยู่รถ
อะไร
เต้ โต๊ะแดงนี่เขาเจ้าให้ใส่งานได้
กะพร้อมแล้วครับพี่น้อง กะเรือจ้างที่เห็นนะครับเรือแต่ ระบบไฟและขั้นนะครับพี่น้อง ขึ้นกับพร้อมเลยนะครับพี่น้องแต่รถบัสเฮากะน่าจะจอดอยู่ ตรงข้างทางครับบ่กล้าเข้ามาครับพี่ เพราะพื้นที่มันบ่ค่อยอำนวยครับพี่น้อง ส่วนด้านหลังก็เป็นคอนเสิร์ตของเพิ่นครับเวที ส่วนน้องๆก็กำลังเตรียม ต่างฝ่ายต่างกำลังเตรียมความพร้อมครับพี่น้องตอนนี้ ครับ คือได้คือ คือได้ถือไม้แส้คักแท้ ฮะคือปล่อยให้ถือไม้แส้
รอดรอดรับจนถึงสามตื่นไปแห้งหรอ
นี่ <laughs> ก็ ทีม พี ดี ก็กำลังน่าจะกำลัง จะมาครับพี่น้อง น่าจะพักผ่อนกันอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็ตั้งไฟตั้งมอนิเตอร์แป๊บเดียวครับพี่น้องแต่ว่าผมเนี่ยจะย่างยากครับพี่น้อง ก็ใช้เวลาอีกบ่โดนครับพี่น้องถือว่าใกล้จะพร้อมแล้วครับทันเวลาแน่นอนครับพี่น้อง แล้วผมก็จะไปลาก ไฟขึ้นมาไว้ครับพี่น้อง ลากไฟขึ้นมาไว้ ลากหยังขึ้นมาไว้ก็ พอเขามาก็จะได้มาเฮ็ดแต่มอนิเตอร์ตัวหน้าอย่างเดียวครับแล้วก็ลากสายแลนครับพี่น้อง ยังจะเสร็จแต่หัวค่ำครับพี่น้อง ตรงที่ว่างๆนี่เป็นฉากนะครับพี่น้องบ่แม่นเป็นจอ จอก็ถือว่าครบสมบูรณ์นะครับพี่น้องเหลือแต่ทัดหน้าตัวนี้แหละครับพี่น้อง ที่รอประกอบแล้วก็ยกขึ้นครับพี่น้องแต่ต้องรอปั่นไฟครับบอสสั่งปั่นไฟประมาณห้าโมง กะมื้อนี้ บัตรผมไม่แน่ใจนะครับแต่ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ผมบ่มั่นใจครับพี่น้องนี่ก็ ราคาบัตรผมบ่มั่นใจคือกันครับแต่ว่ามื้อนี้ ก็ยังบ่แน่นอนนะครับว่า ผมได้ยินบางคนก็ว่าเลิกตีสามครับบางคนก็ว่าเลิกตีห้าครับพี่น้อง ครับ ใครอยู่ไกลก็อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม